เคยไหมคะ เวลารถติดทีไร ทำไมเลนที่เราอยู่ มันถึงดูช้ากว่าเลนอื่นตลอดเลย แล้วถ้าเราเปลี่ยนเลนไป ก็เหมือนจะโชคไม่เข้าข้าง เพราะเลนใหม่ก็ดันช้ากว่าอีก บางทีเราก็แอบหงุดหงิดว่า หรือว่าเราเป็นตัวดูดรถติดกันแน่เนี่ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Jollitific Podcast ของคนชอบคิดเรื่องชวนสงสัย และใน EP นี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการจราจรกันค่ะ เอาจริงๆ มันแอบเป็นความสงสัยส่วนตัวของเราเองแหละ ที่เวลารถติด ทำไม เลนที่เราอยู่ มักจะเป็นเลนที่ติดที่สุดเสมอ แต่ก่อนที่เราจะคุยกันแบบยาวไปนะคะ ขอคั่นด้วย disclaimer สั้นๆ ประจำพอดแคสต์สักนิดว่า เนื้อหาและสาระที่มีอยู่ในตอนนี้ ได้มาจากการค้นคว้าข้อมูลที่เป็น fact และมีมุมมองความคิดของเราอยู่ด้วย ดังนั้นฟังเพื่อความบันเทิง และคุยกันต่อเนื่องมาได้นะคะ กลับมาที่เรื่องหลักค่ะ ว่าทำไมเลนที่รถของเราอยู่ มักจะเป็นเลนที่ติดกว่าชาวบ้านเสมอ จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกไปเองนะคะ แต่มันมีคำอธิบายทั้งจากด้านจิตวิทยา และหลักการไหลเวียนของการจราจร หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Traffic Flow Science โดยเราจะมาเริ่มจากมุมจิตวิทยากันก่อนนะคะ สมองของเราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า negativity bias คือเวลาที่เราเจอเรื่องไม่ดี เราจะจำและโฟกัสกับมันมากกว่าเรื่องดีๆค่ะ เพราะฉะนั้นพอเลนของเราหยุดหรือไหลช้า เราก็จะรู้สึกนานกว่าความจริง และจะจำมันได้ชัดเจน ในขณะที่จังหวะที่เลนเราวิ่งได้เร็วๆ เรากลับไม่ค่อยสนใจ เลยเหมือนชีวิตเราถูกขโมยความยุติธรรมอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่จริงแล้วเลนอื่นก็ชะลอเหมือนกันค่ะ เพียงแต่เราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น มาที่ในมุมของ traffic flow นะคะ นักวิจัยบอกว่า การจราจรมีลักษณะเหมือนคลื่น คือมีการชะลอแล้วเร่งสลับกันไป บางครั้งเนี่ยเลนที่เราอยู่ไปเจอคลื่นชะลอพอดี เลยรู้สึกว่า รถเราเนี่ยไม่ขยับเลย ในขณะที่เลนข้างๆ ยังพอไปได้ต่อเนื่อง และที่เจ็บใจก็คือ พอเราตัดสินใจเปลี่ยนเลน ก็มักจะเข้าไปอยู่ตรงท้ายคลื่นชะลอของเลนนั้นพอดี เหมือนดวงไม่ดีตลอดเวลา ทั้งๆที่จริงมันเป็นปรากฏการณ์ปกติของถนนค่ะ ถ้ามองให้ลึกกว่านั้นนะคะ ชีวิตก็ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าชีวิตเราช้ากว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือเรื่องการเงิน แต่สิ่งที่เราเห็นคือไฮไลท์ของเลนคนอื่นค่ะ เรามองเขาเฉพาะตอนที่เขาวิ่งได้เร็ว แล้วเอามาเปรียบเทียบกับจังหวะที่เราเจอคลื่นชะลอของตัวเอง การเปลี่ยนเลนในชีวิตก็ไม่ต่างจากบนถนนค่ะ บางครั้งเราคิดว่าถ้าเปลี่ยนงาน เปลี่ยนเส้นทาง หรือเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เราจะไปได้เร็วขึ้น แต่สุดท้ายก็เจอคลื่นชะลอในเลนนั้นอยู่ดี มันคล้ายกับว่าเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วเรียกเช็คบิลค่ะ โต๊ะเรามักจะเป็นโต๊ะสุดท้ายที่พนักงานเดินมาหาเสมอ ทั้งที่เราก็ยกมือเรียกแล้วตั้งนาน แต่ดันไปสังเกตโต๊ะอื่นที่เขาได้ก่อนเรา เราก็เลยรู้สึกว่าชีวิตไม่แฟร์ ทั้งที่จริงแล้วพนักงานก็วิ่งวุ่นไปทั่วเหมือนกันทุกโต๊ะนั่นแหละ หรือคิวที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะคะ แถวไหนเรายืนอยู่ก็มักจะกลายเป็นแถวที่ช้าที่สุดเสมอ แต่ถ้าเรามองดีๆ ทุกแถวก็มีจังหวะติดขัดของมันเองค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกเลน ทุกแถว ทุกโต๊ะ มีจังหวะของมันเอง บางช่วงช้า บางช่วงเร็ว ไม่มีใครได้ทางลัดไปตลอดค่ะ คราวหน้าถ้าคุณรู้สึกว่าเลนตัวเองช้ากว่าคนอื่น ลองหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า มันเป็นแค่จังหวะหนึ่งของการเดินทาง ไม่ใช่ว่าเราช้ากว่าใคร แต่แค่เรากำลังอยู่ในเส้นทางของเราเอง นี่แหละค่ะ Jollitific เมื่อความจริงในชีวิตสะท้อนกับความจริงทางวิทยาศาสตร์ ถ้าตอนนี้ทำให้คุณยิ้มออก หรือทำให้รู้สึกว่ามีเพื่อนร่วมทาง ลองกดติดตามเอาไว้ หรือแชร์ให้ใครสักคนที่กำลังติดเลนชีวิตของเขาอยู่ก็ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังมาจนถึงตรงนี้ พบกันได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ